โดน อุ้ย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 ซิกแซกอ้าวปืนอะไรนั่นนี่มันเกียร์นี่หว่า เรียบร้อยสมน้ำหน้าเกียน เกียนใช่ไหมเกียนใช่ไหม เกียนนี่นัก โบ๊ะบะ เรียบร้อย หัวลั่นไปเด้ เป๋ เป๋เอาให้ เอาจูบปากไปสองทีเรียบร้อย อุ้ย ยิงหัวว่ะเขาว่ามาว่ะวิทย์มาว่ะ อุ้ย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 อัดตัวสายอัดตัวโนนหนึ่งครับ อัดตัวโนนหนึ่ง ไอ้ยังเขาให้เรียบร้อยอัดตัวโนนหนึ่ง น้องๆครับรอบไหนที่พี่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์น้องๆช่วยบอกคนที่มาเม้นให้หน่อยนะครับว่าพี่ต่อทำคลิปไปด้วยนะครับ เลยอาจจะไม่ได้มีการอ่านคอมเมนต์นะ เป็นบางตานะครับบางตาตาไหนไม่ได้บันทึกคลิปก็ เรียบร้อย โนหนึ่ง6 คิวอะครับถ้าเป็น supporter นี่คือเพชรผ่านเลยนะเนี่ยถ้าไปเล่นไป เอาละครับจังหวะนี้เริ่มมาแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> สวยสวยยิงแอดมินโซเซสจะต้องทำเป็นไฮไลท์หน่อยนะครับผม ดังแน่นอนรอบนี้เจ๊แคทเรา เฮ้ยมืออาชีพอ่ะ จุดจบหงายท้อง